ปรอทแอมโมเนียเป็นสารประกอบของสารปรอทซึ่งเป็นโลหะหนักที่เป็นพิษต่อร่างกายของมนุษย์ ทำให้ตับและไตอักเสบ ดังนั้นจึงไม่อนุญาตให้นำมาใช้เป็นส่วนผสมของเครื่องสำอาง ชุดทดสอบปรอทแอมโมเนียในครีมทาหน้านี้อาศัยหลักการที่ปรอทแอมโมเนียจะทำปฏิกิริยากับสารเคมีจนเกิดเป็นแก๊สแอมโมเนียซึ่งจะทำให้กระดาษลิตมัสเปลี่ยนสีโดยสามารถทดสอบปรอทแอมโมเนียปริมาณต่ำสุดได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนัก ชุดอุปกรณ์ทดสอบปรอทแอมโมเนียในครีมทาหน้าประกอบด้วยกระดาษลิตมัสจำนวน ยี่สิบ ชิ้น จุกยาง หนึ่ง อัน แท่งแก้ว สี่ แท่ง หลอดทดลอง หก หลอด กระบอกดูดน้ำยา หนึ่ง ชุด สารเคมี ยี่สิบ ขวด น้ำยา หนึ่ง ขวด กระดาษนุ่ม หนึ่ง ซอง และภาชนะอลูมิเนียม หนึ่ง ใบ ขั้นตอนการทดสอบ เริ่มจากการใช้แท่งแก้วตักครีมที่ต้องการทดสอบทีละน้อย ขนาดประมาณเมล็ดถั่วลิสง ค่อยๆหย่อนครีมลงไปให้ถึงก้นหลอดทดลอง ประมาณ สาม กรัม หรือ หนึ่ง ตลับ ระวังอย่าให้ครีมติดข้างหลอด จากนั้นเทสารเคมีลงในหลอดทดลองจนหมดขวด ใช้กระบอกดูดน้ำยาปริมาตร ห้า มิลลิลิตร จากขวดน้ำยาใส่ลงในหลอดทดลอง หยดน้ำยา หนึ่งถึงสอง หยดลงบนกระดาษลิตมัสจำนวนหนึ่งชิ้น ให้เปียกชื้นทั่วทั้งแผ่น เทน้ำเดือดลงในภาชนะอลูมิเนียมจนเกือบเต็ม นำหลอดทดลองมาตั้งทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ วินาที รีบปิดหลอดทดลองให้สนิทด้วยจุกยาง โดยมีกระดาษลิตมัสเสียบห้อยอยู่ภายใน ให้ความยาวของกระดาษอยู่ต่ำกว่าปลายล่างของจุกยางประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร แกว่งหลอดทดลองเบาๆ ตลอดเวลานาน ห้าถึงสิบ นาที เพื่อให้ครีมละลายผสมกับน้ำยา โดยให้ปลายหลอดส่วนที่มีครีมแช่อยู่ในน้ำ และเอียงหลอดให้ทำมุม สี่สิบห้า องศา ไม่ควรแกว่งหลอดทดลองแรง จนของเหลวกระเด็นถูกกระดาษลิตมัส การอ่านผลที่ได้จากการทดสอบ หากกระดาษลิตมัสเปลี่ยนสีจากสีเหลืองเป็นสีเขียวอ่อน หรือสีเขียวเข้มถึงสีน้ำเงิน แสดงว่าตัวอย่างครีมนั้นมีสารปรอทแอมโมเนียเจือปนอยู่ สำหรับครีมที่ไม่มีสารปรอทแอมโมเนียเจือปน สีของกระดาษลิตมัสจะไม่เปลี่ยนสี การนำหลอดทดลองที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ ควรใช้กระดาษเช็ดครีมออกให้หมด ล้างด้วยน้ำร้อน ตามด้วยน้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอก ล้างด้วยน้ำประปาอีก สองถึงสาม ครั้ง แล้วตากทิ้งไว้ให้แห้ง การเก็บรักษาชุดทดสอบ ควรเก็บในอุณหภูมิห้องที่แสงแดดส่องไม่ถึง ซึ่งจะทำให้เก็บได้นานถึง สอง ปี ชุดทดสอบ หนึ่ง ชุด ใช้ทดสอบได้ ยี่สิบ ตัวอย่าง